ผ้าใยกล้วยบัวหลวง มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น จากอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะ อบจ.ปทุมพาเที่ยววันนี้ นำโดยรองใบหรือรองลุสลักษณ์ทูปกระจ่างตั้งวงเลิศ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นำทีมอบจ.ปทุมพาเที่ยวมาเรียนรู้การทอผ้าใยกล้วย ซึ่งผ้าใยกล้วยบัวหลวง คือผลงานอันเกิดจากความรักในผ้า และความผูกพันกันในชุมชน ที่ได้ร้อยเรียงเส้นใยจากต้นกล้วยพื้นถิ่น กล้วยหอมแดง และกล้วยน้ำว้า ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ในชุมชน นำมาสร้างมูลค่าในอุตสาหกรรมสิ่งทออย่างยั่งยืน ผ้าใยกล้วยนี้ถือเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดปทุมธานี ที่ไม่เพียงแต่สร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในพื้นที่ แต่ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรสวนกล้วย พร้อมทั้งอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ และจากแรงบันดาลใจของคุณบุญนภาบัวหลวงหรือคุณเก๋ ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านแสงตะวัน ผู้ซึ่งรักในการตัดเย็บและผืนผ้า สู่การสร้างศูนย์เรียนรู้ ณ วัดไก่เตี้ย ตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การทอผ้าสู่คนรุ่นใหม่ เยาวชน และผู้ที่สนใจทั่วไป ซึ่งลวดลายผ้าถูกออกแบบให้สะท้อนกับอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานี เช่น ลายดอกบัว กลีบบัว จรวดมอญ และสัญลักษณ์ท้องถิ่น โดยใช้เทคนิคการผสมผสานเส้นใยธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ไหม และใยพืชอื่น ๆ อย่างประณีต ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เปิดให้เข้ามาเรียนรู้ได้ทุกวันเสาร์ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ